สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คืนร่วมหอที่ล่าช้า ประตูไม่ได้ลงก่อนจางลั่วเฉินเพียงผลักเบาๆบานประตูก็เปิดออกไปทางซ้ายและขวา กลิ่นหอมบางๆลอยมาจากด้านใน ขาทั้งสองของจางลั่วเฉินเพิ่งจะก้าวข้ามธรณีประตูมาประตูก็ปิดเอง จางลั่วเฉินไม่ได้รู้สึกประหลาดใจอะไรเขามองไปในห้องแล้วก็เห็นประกายแสงจากเทียนรูปหงส์และมังกรสองเล่มส่องสว่างลางๆจากที่ไกล ในห้องเป็นสีแดงทั้งหมด พรมสีแดงม่านสีแดงและที่ไกลนั้นก็ยังมีเตียงสีแดงกว้างขวางอยู่หลังหนึ่ง ตอนนี้จางลั่วเฉินรู้สึกเหมือนเกิดภาพลวงตาขึ้นราวกับงานแต่งของเขากับฮงเยียนเฉินไม่ได้ถูกยกเลิก เรื่องที่เกิดขึ้นในหนึ่งปีนี้ทุกอย่างคือความฝันและตอนนี้เขาก็ได้เข้าพิธีแต่งงานและเดินเข้าห้องหอมา หลังม่านมีอ่างอาบน้ำกว้างหนึ่งจ้างอยู่อันหนึ่ง น้ำในนั้นร้อนจนมีไอสีขาวลอยขึ้นมาเป็นหมอกและยังมีกลีบดอกไม้สีชมพูและแดงโรยอยู่บนผิวน้ำตอนนี้ฮงเยียนเฉินกำลังอาบน้ำอยู่ในอ่าง ร่างกายท่อนร่างของนางแช่อยู่ในน้ำและมีกลีบดอกไม้ปิดบังไว้ เผยออกมาเพียงแผ่นหลังขาวราวกับหิมะที่เปล่งประกายราวกับหยกชิ้นดีและผมสีน้ำเงินที่เปียกชื้นนั้น ภายใต้แสงเทียนสามารถมองเห็นแผ่นหลังและช่วงเอวโค้งเว้าที่งดงามไร้ที่ติจนน่าตื่นตะลึงนั้นได้อย่างชัดเจน บนนั้นหยดน้ำมากมายกำลังกลิ้งลงไปตามผิวกายยิ่งขับให้มันดูงดงามและโดดเด่นมากขึ้นฮงเยียนเฉินใช้นิ้วมืออ่อนนุ่มราวกับไร้กระดูกของนางลูบไล้ไปตามลำคอและไหล่เบาๆพร้อมกล่าวเสียงนุ่มว่า ข้าคิดว่าคืนนี้เจ้าจะไม่มาแล้ว จางลั่วเฉินยืนอยู่ริมอ่างน้ำมองดูหญิงสาวที่มีรูปโฉมงดงามหยาดเยิ้มในน้ำนั้น ในใจเขาซับซ้อนมากทั้งชื่นชมและรู้สึกผิดทั้งยังมีสัญชาตญาณดิบของผู้ชายอย่างหนึ่งด้วย เขากล่าว หากว่าคืนนี้ข้าไม่มาเจ้าจะแค้นข้าไหม แขนเรียวยาวงดงามราวกับหยกของฮงเยียนเฉินไขว้กันและกอดหน้าอกไว้ ร่างนางหดตัวลงน้อยๆแล้วกล่าว ไม่ นิ่งเงียบไปนางก็กล่าวต่อว่า แน่นอนว่าหากเป็นอย่างนั้นข้าก็จะเข้าใจว่าเจ้าไม่เคยรักข้ามาก่อนและข้าจะเป็นผู้ถอนหมั้นด้วยตัวเองยอมปล่อยให้เจ้าเป็นอิสระและเมื่อทำอย่างนั้นแล้วเจ้าจะได้ไปตามหารักแท้ของเจ้าได้ จางลั่วเฉินกล่าว แต่ว่าสุดท้ายข้าก็ยังมาตรงตามเวลานัดคืนนี้ถือว่าพวกเรานัดกันเป็นครั้งแรกสินะ ใช่แล้ว ใบหน้าที่เย็นชาของฮงเยียนเฉินกลับปรากฏรอยยิ้มน้อยๆจากใจออกมา นิ้วมือวาดไปในน้ำเบาๆมุมปากก็ยกขึ้นแล้วกล่าวว่า ข้ายังจำได้ว่าครั้งแรกที่เจ้าเข้ามาในตำหนักตะวันตกนั้นก็เหมือนกันกับคืนนี้ข้ากำลังอาบน้ำอยู่ในอ่างน้ำส่วนเจ้ากลับแอบยืนมองอยู่ข้างอ่าง จางลั่วเฉินไอแห้งขึ้นมาแล้วกล่าว ตอนนั้นเป็นศิษย์พี่หญิงตวนมู่ที่หาเรื่องขึ้นมา ไม่อย่างนั้นข้าเองก็ไม่มีทางเข้าไปข้างอ่างตอนที่เจ้าอาบน้ำอยู่หรอก ส่วนคืนนี้ข้าก็มายืนตรงหน้าเจ้าด้วยฐานะที่เปิดเผยเที่ยงตรง นี่จะถือเป็นข้าแอบมองได้อย่างไร ฮงเยียนเฉินกัดริมฝีปากเบาๆอย่างไม่ยอมรับแต่ว่ากลับไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา นางพยายามกล่าวมาด้วยเสียงที่นุ่มนวลที่สุดเพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศค่ำคืนนี้
ข้าจะสวมชุดแล้ว เจ้ายังไม่หันกลับไปอีกเหรอ
จางลั่วเฉินหันกลับไปและปิดตาลง ด้านหลังมีเสียงน้ำดังขึ้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นตามมาด้วยเสียงสวมใส่เสื้อผ้า ผ่านไปนานเสียงของฮงเยียนเฉินก็ดังขึ้นอีกครั้ง
ตอนนี้เจ้าหันกลับมาได้แล้ว
จางลั่วเฉินหมุนตัวกลับมา แล้วก็เห็นฮวงเยียนเฉินสวมชุดคลุมสีแดงตัวใหญ่ปักลายนกยวนยางเอาไว้ นางนั่งอยู่ริมเตียงชุดคลุมตัวยาวลากไปกับพื้นแผ่ออกไปประมาณสามเมตรได้ที่ชายชุดคลุมยังมีขนนกสีแดงถักทอเอาไว้ด้วย บนหัวของฮวงเยียนเฉินมีหมวกสีแดงปิดบังใบหน้าที่งดงามของนางเอาไว้ เทียนสองเล่มตั้งอยู่ที่ฝั่งซ้ายและขวาของขอบเตียง เปลวเพลิงไหวไปมาทำให้ภาพตรงหน้ายิ่งดูงดงามเสียงของฮวงเยียนเฉินสั่นน้อยๆแล้วกล่าวว่า
คืนนี้ข้ายินดีเป็นเจ้าสาวของเจ้า เจ้าล่ะ
เห็นภาพนี้เข้าจางลั่วเฉินเองก็ยังต้องถึงกับกั้นหายใจหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น เขาเดินไปทางฮวงเยียนเฉินพร้อมหยิบสีผิง มงคลสีทองบนเตียงขึ้นมา เตรียมจะเปิดผ้าคลุมหน้าสีแดงขึ้น แต่ว่าระหว่างนั้นเขาพลันชะงักมือแล้วกล่าวว่าเจ้าตัดสินใจแล้วใช่ไหมหากว่าแต่งกับข้ายังไม่แน่ว่าข้าจะสามารถให้อนาคตกับเจ้าได้กระทั่งงานแต่งงานอย่างสง่าผ่าเผยก็ยังให้เจ้าไม่ได้ฮวงเยียนเฉินกล่าว
ข้าเข้าใจ
จางลั่วเฉินพยักหน้าเขาไม่ลังเลอีกแล้วใช้สีผิงเปิดผ้าคลุมหน้าสีแดงบนหัวของนางออกใบหน้าที่งดงามสง่าและน่ามองก็พลันปรากฏขึ้น เพื่อช่วงเวลานี้ฮวงเยียนเฉินจงใจแต่งตัวอย่างดีนางวาดคิ้วและทาชาสีแดงที่ริมฝีปากใบหน้าขาวราวกับหิมะมีประกายแดงเรื่อขึ้น จางลั่วเฉินนั่งลงริมเตียงและจับมือเรียวของนางเอาไว้เขาจ้องไปที่ใบหน้างดงามของนางแล้วกล่าว คืนนี้เจ้าสวยมากจริงๆจากนั้นทั้งสองคนก็ค่อยๆล้มตัวลงไปบนเตียงช้าๆคนหนึ่งอยู่ทางซ้ายอีกคนอยู่ทางขวา แววตาต่างจ้องไปที่อีกฝ่ายไม่ได้หลับตาลงฮวงเยียนเฉินเม้มริมฝีปากแล้วถามว่า
จางลั่วเฉิน ตอนนี้ถือว่าเราสองคนร่วมหอแล้วใช่ไหม
อาจจะใช่นะจางลั่วเฉินกล่าว
อ๋อ
ฮวงเยียนเฉินไม่ได้ถามต่อแต่ว่าในแววตาของนางกลับมีประกายเสียใจและผิดหวังปรากฏขึ้น แม้ว่าฮวงเยียนเฉินจะยังไม่เคยผ่านการร่วมหอมาก่อนแต่นางก็รู้ว่าไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนี้ในตอนนี้แน่พูดไปแล้วจางลั่วเฉินก็ยังไม่มองว่านางคือคนรัก บางทีอาจจะมองว่านางเป็นศิษย์พี่หญิงคนหนึ่งเท่านั้น แสงจากเทียนสีแดงสั่นไหวไปมาทำให้ภายในห้องมีประกายแสงเลือนลางบ้างสว่างบ้างมืด ตอนนี้ในหัวของจางลั่วเฉินปรากฏภาพของชีเหยาตลอดทั้งเวลานางขมวดคิ้วเวลานางหัวเราะและภาพสุดท้ายก็คือภาพที่นางฆ่าเขาตาย ขณะเดียวกันสีหน้าของจางลั่วเฉินก็เปลี่ยนไปตลอดเวลาบางก็มีความสุขบางก็เจ็บปวดทรมานบางก็ราวกับกำลังดิ้นรนต่อสู้ เงาของชิวเหยาราวกับฝันร้ายที่กำจัดไปไม่ได้ โดยเฉพาะคืนร่วมหออย่างยามนี้อารมณ์อย่างนี้ช่างยาวนานและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทำให้ที่หน้าผากของจางลั่วเฉินมีเหงื่อผุดออกมามากมาย ร่างทั้งร่างเส้นเอ็นปูดออกมา มือเขาที่จับข้อมือของฮวงเยียนเฉินเอาไว้พันออกแรงมากขึ้นหลายส่วน
จางลั่วเฉิน เจ้าเป็นอะไรไป
ฮวงเยียนเฉินเห็นท่าทางเจ็บปวดทรมานของจางลั่วเฉินก็รีบลุกขึ้นนั่งและยื่นมือข้างหนึ่งออกไปลูบที่หน้าผากของจางลั่วเฉิน นางรู้สึกว่าร่างของจางลั่วเฉินร้อนมากราวกับมีไอร้อนสายหนึ่งพุ่งออกมาที่หัวไม่หยุด เห็นได้ชัดว่าสภาพของจางลั่วเฉินในตอนนี้ไม่ดีเอามากๆและอาจจะธาตุไฟเข้าแทรกได้ หากว่าไม่ระวังก็อาจจะเสียการฝึกฝนทั้งชีวิตไปได้ฮวงเยียนเฉินกลับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นางรีบลุกขึ้นเตรียมจะไปเชิญอาจารย์มา มีเพียงอาจารย์เท่านั้นที่อาจจะช่วยเขาได้ แต่ว่าฮวงเยียนเฉินเพิ่งจะเดินลงไปจากเตียงด้านหลังพันมีมือใหญ่ข้างหนึ่งคว้ามาที่บ่าซ้ายของนาง ชื่อเหยา ทำไมเจ้าต้องฆ่าข้า ดวงตาคู่นั้นของจางลั่วเฉินมีเส้นเลือดสีแดงเต็มไปหมด ลูกตาก็แดงขึ้นมา แขนเขาออกแรงลากฮวงเยียนเฉินกลับมาแล้วถ่วมตัวขึ้นไปบนร่างของนางกดนางไว้ใต้ร่างของเขา
จางลั่วเฉินอย่าทำให้ข้าตกใจ ปล่อยข้าออกไป ข้าจะไปเชิญอาจารย์มา ให้เขามารักษาเจ้า
ฮวงเยียนเฉินคาดเดาในใจว่าจางลั่วเฉินจะต้องมีปมในใจและกดมันเอาไว้ในส่วนลึกของหัวใจมาตลอดกระทั่งคืนนี้ไม่รู้ทำไมมานั่นถึงได้ปะทุออกมา
ชือเหยา ทำไมถึงได้เป็นชือเหยา หากว่ามาในใจของจางลั่วเฉินคือจักรพรรดิหญิงชือเหยาที่สูงส่ง ความกดดันที่เขาได้รับนั้นไม่ใช่อะไรที่คนทั่วไปจะจินตนาการได้เลย
เพราะฝึกฝนฝ่ามือมังกรคชสารกระบวนท่าที่เจ็ดสำเร็จพลังอย่างในร่างของจางลั่วเฉินจึงมากกว่าคนทั่วไปถึงสิบเท่า หากเป็นยาปกติเขาก็สามารถใช้การฝึกฝนที่แข็งแกร่งกดพลังอย่างไว้และรักษาสติเอาไว้ได้ แต่ว่าวันนี้กลับไม่ใช่ เหมือนอย่างที่ฮงเยียนเฉินคิดฉือเหยาก็เหมือนมาในใจที่อยู่ในหัวใจของจางลั่วเฉินมาตลอดไม่ว่าจะเป็นความรักหรือความแค้นต่างก็เป็นอารมณ์รุนแรงทั้งนั้น เมื่อปล่อยให้มาในใจหลุดออกมาก็ทำให้จางลั่วเฉินเสียสติไป พลังอย่างสิบเท่าเองก็เสียการควบคุมไปด้วยมันรวมมาที่หัวและท้องน้อยของจางลั่วเฉิน แควก มือทั้งสองของจางลั่วเฉินออกแรงฉีกชุดสีแดงบนร่างของฮงเยียนเฉินออกเผยให้เห็นร่างขาวราวหิมะที่งดงาม ชุดแต่งงานสีแดงกับผิวกายสีขาวราวกับกำลังเทียบความงามและความสว่างกัน
จางลั่วเฉิน เจ้า เจ้าจะทำอะไร เจ้า เจ้าหยุดก่อน
ฮวงเยียนเฉินเองก็ชักกระตื่นตระหนกขึ้นมานางตบฝ่ามือลงไปแต่ว่าก็กลัวจะไปทำร้ายจางลั่วเฉินเข้าทำให้ลดพลังฝ่ามือลงไป ฝ่ามือของฮวงเยียนเฉินตบไปที่หน้าอกของจางลั่วเฉินเบาๆเท่านั้น และไม่สามารถหยุดยั้งการบุกรุกของเขาได้เลย จางลั่วเฉินในตอนนี้ความคิดสับสนวุ่นวายมากเขาแยกแยะไม่ออกว่าผู้หญิงใต้ร่างของเขาคือฉือเหยาหรือฮวงเยียนเฉิน เขารู้เพียงแต่ความปรารถนาของสัญชาตญาณดิบเท่านั้น เดิมฮวงเยียนเฉินยังดิ้นรนอยู่และต่อต้านอยู่บ้างแต่ว่าภายหลังนางกลับหยุดดิ้นรนไป แขนทั้งสองกอดคอจางลั่วเฉินเอาไว้แน่นนางกัดริมฝีปากดวงตาก็มีน้ำตาไหลออกมาไม่ขาดสาย เพราะฮวงเยียนเฉินรู้ว่าเจ้าสาวในใจของจางลั่วเฉินอาจจะไม่ใช่นาง สำหรับนางแล้ว คืนนี้เกรงว่าจะเป็นค่ำคืนที่ยาวนาน นอกห้องมีการจัดตั้งค่ายกลเอาไว้ทำให้ไม่มีใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้นภายใน รุ่งเช้าวันที่สองจางลั่วเฉินลุกขึ้นจากเตียงด้วยสติอ่อนล้าเขารู้สึกหน้าอกอุ่นร้อนจึงก้มลงไปมองก็พบว่านั่นคือใบหน้าของฮวงเยียนเฉิน ตอนนี้ร่างของฮวงเยียนเฉินไร้สิ่งปกปิดและยังคงอิงแอบอยู่ในอกเขา นางหลับสนิทแต่คิ้วเรียวยาวของนางกลับยกขึ้นน้อยๆดูแลงดงามน่ามองมาก เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ จางลั่วเฉินนวดขมับและพยายามย้อนกลับไปคิดเรื่องเมื่อคืนแต่กลับรู้สึกปวดหัวมากและคิดอะไรไม่ออกเลย เพียงแต่ตอนที่เขาได้เห็นระหว่างขาเรียวงามคู่นั้นของฮวงเยียนเฉินมีรอยเลือดอยู่ก็รู้ว่าบางเรื่องสุดท้ายก็เกิดขึ้นอยู่ดี จางลั่วเฉินปิดตาและถอนหายใจออกมา
อาจารย์ ด้านนอกมีคนอยากพบท่าน เขาบอกว่าคือครึ่งเซียนจื่อสยาของพรรคเหลียงอี้
เสียงของหันเสวียดังมาจากนอกประตู จางลั่วเฉินตอบกลับไปเขาพยายามไม่รบกวนฮวงเยียนเฉินและใส่ชุดเดินลงมาจากเตียงฮวงเยียนเฉินลืมตาขึ้นแล้วขดตัวอยู่บนเตียงด้วยท่าทีเกียจคร้านราวกับดินในฤดูใบไม้ผลิพร้อมกล่าวเสียงนุ่มว่า
เจ้าจะไปแล้วเหรอ
จางลั่วเฉินหมุนตัวกลับมามองนางพลางยิ้มแล้วกล่าวว่า เครื่องเซียนจือสยามมาที่นี่จะต้องเพราะระดับสูงของพรรคเหลียงอี้ต้องการพบข้าแน่ยังไงตอนงานเลี้ยงทายาทก็เกิดเรื่องขึ้นไม่น้อย คิดว่าพวกเขาคงอยากจะสอบถามจะพักผ่อนเสียไม่ต้องคิดมาก ออกไปจากห้องจางลั่วเฉินก็ไปพบเครื่องเซียนจือสยา และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผมโอ้โหไอเฉิน จำอะไรไม่ได้ซะงั้น ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ